ไมห่เจ็บจะได้คไข่วนี้ลีุ่้คองลูกเมนียะเยดีไม่แห้งเจียอีนั่นแหละนะาขุเจ็บจะได้คงไข่ดยวนี้ขุ่ตตอมลูกเมนียไรเรียนวายหู้ใหไ่เลยนรับปันเดียวนี้จิจเจ็่มีผู้ช่างเลยีมีผูหักที่มีู่้หอมน้นชาชับชับสบายชับบวกสบาย อย่าบ่นมกราดหมัดศัตูได้บนมกายุดจิบจะได้ข่มใครจะมีเรบุลูกบเมียบุญพ่อบุงแม่อ่าดีไม่แห้งอันนี้หากอันนี้หอมนะครับมาเก็บนานจะได้ข่มใครจะมีอ่าปตลอดปลอดภัยนะไอ้ข้างๆไห้มีโพช่วย จิหมีานให้หลับให้นอยให้เดอเนี่ยมรมีพูอมี่งผู้เงินพ่หไอายุรีไ่แห้งอ่ะหวนเด้อคนอไปเด้อจบจะได้คุ้งไข่ยจุมีเด้อหายุดีไ่แห้งเด้อยาจุขับยาจุรังเด้อล่ะเด้อ เด้ออยู่น้ำพ่อมแม่ไปหาเงินในหลังเอืมเก็บจะช่ล่างอยู่น้ำอู๋ให้แม่ในหลัเด้อจะได้ข้มไข่จะช่วยนี่ไอ้มันยืนมันยืนในหลังน่ะอยู่น้ำพ่ออยู่น้ำอู้เละเละนาะเด็กมาเท่เลยตีกันเลยพลายกันเลยผู้แกเว้นหมด ลาาอันด <łość> ีมันแห้งนั้นรวังเลยงทั้งทั้งทังหักหอันเดีดม่แห้งชิบชิบชิฝ่ายเลยอยู่ลำเด้อยู่ลำพอมึงเด้อหลาเด้อดีมันแห้งเออหนนุกงงางะอันเดีมันห้อมน่วนแน่ด่วนน่ริ